สวัสดีครับทุกคนก็มาตามสัญญานะฮะถึงคิวรีวิว portfolio ของเราแล้วนะฮะและคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายของการรีวิวพอร์ตในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยนะฮะเรามา recap คร่าวๆกันหน่อยนะว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ย portfolio ของผมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับบอกเลยนะฮะว่ามีทั้งช่วงที่แย่มากๆแล้วก็มีทั้งช่วงที่ดีมากๆเช่นเดียวกันฮะและที่สำคัญนะฮะเราก็ดอยค่าเงินน่าจะไม่ต่างจากทุกคนครับจากกำไรที่เคยจะได้เยอะมากนะฮะตอนนี้กลายเป็นขาดทุนค่าเงินไปซะอย่างนั้นนะฮะอันนี้เราเราค่อยมาพูดกันนะฮะภายในคลิปแล้วแล้วกันนะฮะตอนนี้ portfolio ของผมนะฮะก็ หล่นลงมาเหลือประมาณ หกแสน นิดๆเท่านั้นเองนะฮะจากคลิปที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านะฮะตอนไตรมาสสามมั้งนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ขึ้นไปประมาณ หกแสน กว่าเกือบ เจ็ดแสน นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยค่าเงินก็ลดลงนะฮะแล้วก็หุ้นเทคหลายๆตัวเนี่ยก็โดนเทขายด้วยนะก็เลยเหลืออย่างที่เห็นนะทุกคนตอนนี้ผมถืออยู่ประมาณ สิบสาม ตัวนะฮะก็ผู้นำพอร์ตนะก็ยังคงเป็นหน้าตาเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็น Nvidia นะฮะ Palantir นะฮะ Nvidia เนี่ยบวกไปประมาณ สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สองเด้งนิดๆนะฮะ Palantir ก็ได้มาสี่เด้งแล้วนะครับที่ สี่ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ส่วนก็ไม่ได้เป็นเงินอะไรที่เยอะแยะเนาะทุกคนที่ตามผมมาตั้งแต่แรกก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่ค่อยๆทยอยสะสมนะฮะอาศัย เงินที่เราเหลือเก็บนะเงินที่เราสามารถแบ่งมาลงทุนได้นะครับในช่องทางของหุ้นอเมริกาเนาะจริงๆผมยังมีลงทุนในช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะครับหรือว่าอื่นๆฮะที่ที่ก็มีบ้างนะครับแต่ช่องเราเป็นช่องหุ้นอเมริกาก็รีวิวพอร์ตหุ้นอเมริกานะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ Nvidia เป็นหลักแสนนะฮะก็ไม่ได้มากอะไรนะฮะ Palantir ประมาณ แปดหมื่น นะครับ เอ วี จี โอ บวกมาเพิ่งจะหนึ่งเด้งนะฮะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยทยอยเติมไปด้วยนะฮะเกือบจะถึงผมก็เติมเกือบจะถึงผมก็เติมเนี่ยมันก็เลยดูจำนวนเด้งน้อยไปหน่อยนะมูลค่าตอนนี้ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะบวกมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ AppLovin เองนะฮะก็ ม้ามืดเหมือนกันทุกคน ตั้งใจดันขึ้นมาเป็นแบบเบอร์ top ๆอ่ะตั้งใจดันขึ้นมาเป็น top ห้าแล้วก็ส่วนตัวเชื่อมั่นในธุรกิจโฆษณาของ AppLovin มากนะแล้วก็เห็นเทรนด์ว่าเออคนทุกคนเนี่ยเล่นมือถือเนาะแล้วก็การโฆษณาในแพลตฟอร์มนะฮะหรือว่าการโฆษณาในพวกเกมอะไรพวกเนี้ย มันเป็นอะไรที่เข้าถึงทุกคนฮะแล้วผมก็ชื่นชอบ AppLovin มากๆนะรวมถึงปัจจุบันใน AppLovin เขากำลังขยายไปยังภาคส่วนอื่นนะไม่ว่าจะเป็น e-commerce นะฮะการโฆษณาในแพลตฟอร์มอื่นๆที่นอกเหนือจากเกมนะฮะ on device ด้วยนะทุกคนก็น่าจะมีโอกาสเติบโตอีกมากนะ ก็ถ้าร่วงลงมาหนักๆนะก็น่าจะพิจารณาเข้าเติมสักหน่อยนะเนี่ยต้นทุนผมได้ต่ำมากเลยนะทุกคน ต้นทุนผมได้ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด นะ ตอนที่มีข่าวลบๆ ตอนไม่แน่ใจต้นปีหรือตอนกลางปีนะ ที่ราคามันดิ่งลงไปแบบหนักมากนะทุกคน ลองพิจารณาดูนะ หนึ่งปี นะ เนี่ยราคามัน โอ้โห ตอนนั้นดิ่งลงไป ช่วงไหนนะ เมษาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ย ประมาณเนี้ย ช่วงเนี้ยทุกคนนะ ราคามันลงไปไกลมากนะ แล้วผมก็เข้าช่วงนี้พอดีเลยนะ เนี่ย ก็เลยได้ต้นทุนมานะ เนี่ย ช่วงเมษานะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีนะ สำหรับ AppLovin เนี่ย แล้วก็หาจังหวะเข้าอีกไม่ได้เลยนะ เพราะว่าราคาปัจจุบันปาไป เจ็ดร้อย กว่าแล้วนะ โอ้โหนะฮะ เสียดายที่เข้าน้อยไปหน่อยนะ แล้วก็ Meta นะฮะ ก็ยังไม่ได้เติมอีกเหมือนกันนะ จากที่ราคาหุ้นร่วงลงมาช่วงก่อนนะ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าเหรียญนะฮะ เพราะว่าทยอยสะสมเล็กๆมาตลอดนะครับ ก็ตอนนี้บวกมาประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ Meta ยังคงเป็นเจ็ดนางฟ้าที่ยังถูกอยู่นะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเพิ่มเหมือนกันฮะ แต่ตอนนี้ก็มีหลายตัวเหลือเกินนะฮะที่อยากได้นะ ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็ยังถืออยู่นะฮะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะ บวกมาประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยจะไปไหนเลยนะสำหรับ ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ย โชคดีที่ได้ต้นทุนต่ำมากนะ ที่ประมาณ แปดสิบสอง เหรียญนะฮะ ก็ยังได้บุญเก่านะฮะ ที่ยัง <laughs> บวกให้อยู่นะสำหรับ ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ย Nebius เนี่ย Nebius เคยขึ้นไปหนึ่งเด้งนะฮะ ให้ผมแล้วนะฮะ และสุดท้ายราคาก็ปรับตัวลงนะฮะ ช่วงที่เทคมันลงหนักๆเนาะ ที่คนกังวลว่าเออจะเกิดฟองสบู่ เอ ไอ นู่นนี่นั่นครับ แต่ก็บุญเก่าเหมือนกันนะฮะ เข้าตอนราคาต่ำนะ ก็ยังยังบวกให้อยู่นะ แล้วก็ Nebius เนี่ยผมเติมไปประมาณ สอง รอบมั้งปีนี้นะฮะ เพราะว่าเชื่อมั่นนะฮะใน อ่า backlog ในมือนะ เชื่อมั่นในธุรกิจในมือของเขามากๆนะ ก็เลยให้เป็นสัดส่วนที่อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะ บวกประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ Rocket Lab เนี่ย อันนี้ผมเข้าช้ากว่าใครเพื่อนเลยนะ ใครที่เก็บมาตั้งแต่ อ่า ต่ำๆเนี่ย ก็น่าจะเห็นแล้วนะฮะว่า Rocket Lab เนี่ย น่าจะสร้างผลกำไรให้ทุกคนเนี่ยเยอะมหาศาลนะ แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะ เชื่อมั่นนะ เพิ่งจะ กล้าเสี่ยงเข้ามาในหุ้น Rocket Lab ทั้งๆที่ธุรกิจเขาดีมากๆทุกคน และประกอบกับปัจจุบันนโยบายของผู้ใหญ่ทรัมป์ก็สนับสนุนธุรกิจอวกาศมากด้วยนะฮะ โครงการต่างๆของรัฐบาลนะก็จะให้เอกชนทำมากขึ้นนะ เชื่อว่าไปได้ไกลแน่นอนนะสำหรับ Rocket Lab เนี่ย ขอให้ลงมามากกว่านี้หน่อยนะ ผมจะเติมเหมือนกันนะ Rocket Lab แล้วก็จะดันขึ้นเป็นสัดส่วนกลางๆท็อปๆเลยนะสำหรับ Him and Her นะฮะ บางคนสงสัยว่าผมยังถืออยู่ไหม ยังถืออยู่นะ แต่ไม่ได้เติมเลยนะ เพราะว่าราคามันลงมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็จะสังเกตว่าตอนแรก Him ผมอยู่บนมากนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เติมหุ้นอื่นมาก จนฮิมเนี่ยดันลงมาสัดส่วนล่างๆแล้วนะ ซึ่งราคาที่เข้าณตอนนั้นนะฮะทำกำไรไปหลายไม้นะ แล้วก็เข้าล่าสุดก็คือที่ สี่สิบ เหรียญนะฮะ ปัจจุบันราคามันลงมาเหลือประมาณ สามสิบสี่ เหรียญก็ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยังเชื่อมั่นในธุรกิจอยู่นะครับ แล้วก็จะพยายามหาเงินมาเติมนะครับ แล้วก็ เอ เอส ที เอส อันนี้ก็เหตุผลเดียว กับ Rocket Lab เลยนะ ก็คือรัฐบาลสนับสนุนเนาะ แล้วก็ยังคงเชื่อมั่นหุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ราคาขึ้นลงในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างสวิงมากนะ ได้ต้นทุนประมาณ สี่สิบเจ็ด เหรียญนะฮะ ราคา เจ็ดสิบแปด เหรียญปัจจุบันครับ บวกมาประมาณเกือบๆ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ ไอเรน เนี่ยเพิ่งเข้านะฮะ ปลายปลายปีนี้แหละทุกคนไม่ตุลาพฤศจิกาก็ประมาณนี้แหละ เข้านะฮะ บล็อกเข้าปุ๊บดอยเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่มากมายเท่าไหร่นะ ไอเรน เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นใหม่นะครับที่พร้อมเรียนรู้ไปกับเขาเนาะ แม้ว่ารายได้ทางภาคส่วน Data Center อะไรเหล่านี้มันยังไม่ได้เป็นสัดส่วนที่มากมายเท่าไหร่นะ แต่เชื่อว่ามันจะค่อยๆโตขึ้นนะ รายได้จากการขุด Bitcoin นะ ที่เคยเป็นรายได้หลักของ ไอเรน ฮะ มันจะค่อยๆลดลงนะ แล้วก็จะคอย balance กันนะฮะ ดีลกับ Microsoft ผมก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะครับ แล้วก็หุ้นที่เข้าใหม่นะ ก็คือ Netflix นะฮะ Netflix เนี่ย ส่วนตัวนะฮะ อยากได้มานานแล้ว ถ้าทุกคน ติดตามคลิปผมมาเป็นประจำนะทุกคน ผมก็จะบอกเสมอว่าผมอยากได้ Netflix มาก อยากได้มากๆนะ หาจังหวะเข้าไม่ได้เลยนะ พอมีข่าวควบรวมปุ๊บนะฮะ ไตรมาส มีกังวลนู่นนี่นั่นปุ๊บ ราคาร่วงปุ๊บเนี่ย อ่า โอเค ทยอยเข้าแล้วนะ ตอนนี้เข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะ ก็ไม่ได้เป็นเงินที่มากมายอะไรนะทุกคน อย่างที่ผมบอกไว้นะว่าผมเนี่ยมีแบ่งไม้เข้านะ ตอนนี้เนี่ยผมมีถือเงินสดอยู่ด้วยนะครับ รอจังหวะที่สวยๆนะ เข้านะ ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้เติมนะ หรือว่าจะไม่เติมพอร์ตนะ จะเติมอยู่นะทุกคน แต่ว่า หาจังหวะงามๆในการเข้านะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียมาเสียดายทีหลังนะครับ แล้วก็หุ้นสุดท้ายเนี่ย Cipher ตอนแรกเนี่ย ถือเป็นสัดส่วนแบบ เบอร์สี่ เบอร์ห้าเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นบวกไปโอ้เกือบหนึ่งเด้งนะทุกคน แล้วก็มันร่วงหนักเนาะ ช่วงที่ตลาดมันลงนะ ผมก็เทขายไปก่อนนะ แล้วก็มาเข้าอีกทีนึงนะครับ ก็เข้าสัดส่วนที่น้อยลงนะ เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงนะฮะ แล้วก็เป็นสัดส่วนที่น้อยที่สุดในพอร์ตนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ ต้นทุนเฉลี่ยก็ได้ประมาณ สิบสี่จุดเก้า เหรียญนะครับ ปัจจุบันราคา สิบหก เหรียญเนาะ Cipher เนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นนะ คล้ายๆกับ ไอเรน เลยนะ จะได้อานิสงส์จากพวก Data Center นะฮะ แล้วก็ คิดว่าจะเพิ่มสัดส่วนเหมือนกันนะ จะตีคู่ไปเลยนะฮะ ทั้ง Cipher ทั้ง ไอเรน เนี่ย แต่ก็เสี่ยงสูงเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าถ้ามันลงมันลงคู่นะ ถ้ามันบวกเนี่ยมันทะยานคู่เลยจริงๆนะ ต้องหาจังหวะที่ดีนะ แล้วก็ เอ่อ มีจุด cut loss นะฮะ เพราะว่า อ่ะ ผมลืมบอกไปนะฮะ พวกหุ้นเล็ก หุ้นที่มันซิ่งๆเนี่ย ผมจะพยายามเข้าเป็นรอบนะ แล้วก็ถ้าทำกำไรได้แล้วนะ ถ้ามันเป็นขาขึ้นยาวก็จะถือยาวนะทุกคน แต่ว่าถ้ามันขึ้นปุ๊บเนี่ย แล้วก็มันลงหนักจนเราใกล้จะขาดทุน ผมก็จะขายทำกำไรออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็หาจังหวะเข้าใหม่นะ แต่ถ้าเราได้ต้นทุนที่ต่ำมากพออย่างแอป Luvin อย่างที่ผมได้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่หุ้นเล็กเนาะ แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ถ้าอย่างแอป Luvin เนี่ยผมได้ต้นทุนที่ต่ำมากนะฮะ อันนี้ไม่กล้าขายแล้วนะ เพราะว่าราคามันจะลงมาระดับ สองร้อย กว่าเหรียญเนี่ย หายากมากแล้วนะ อันนี้ก็จะกอดไว้แบบแน่นๆเลยนะ แล้วก็หาจังหวะเติมเพื่อไม่ให้ค่าเฉลี่ยมันอัพขึ้นมากจนเกินไปนะฮะ อ่ะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ถือประมาณ สิบสาม หุ้นนะ ก็จะหนักไปภาคส่วน tech ซะส่วนมากนะ หนัก tech เลยแหละ ไม่สักส่วนมากหรอก มีฮิมที่ดูเป็น healthcare นะ ตัวเดียวนะ แล้วก็จริงๆนะฮะทุกคนผมกำหนดเป้าหมายไว้ว่าจะมีประมาณ สิบห้า ตัวนะ ยังมีช่องว่างอีก สอง ตัวนะ ที่ผมเนี่ยอยากจะเข้าลงทุนมากๆนะ เดี๋ยวปีหน้านะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะว่า สอง ตัวที่ผมอยากจะเข้าลงทุนในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อนนะ ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนนะ รอติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Dime Analytics นะฮะ ให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับว่า อ่ะ อันนี้ตั้งแต่ผมลงทุนมานะ ตั้งแต่ใช้แอป Dime มานะฮะ ก็จะสังเกตว่าในระยะยาวเนี่ย ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ส่วนหนึ่งมาจากเงินที่เราเนี่ยเติมเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากการที่พอร์ตเติบโตด้วยนะ ปัจจุบันฮะ ตั้งแต่ลงทุนมาเนี่ยบวกมาประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่มากมายอะไรนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เก่งมากที่สุดในการลงทุนหุ้นด้วยนะ แต่ผมเนี่ยมีความตั้งใจนะฮะ มากๆนะ ที่จะลงทุนนะ แล้วก็เปลี่ยนความชื่นชอบทางด้านนี้ของเราเนี่ย ให้มันสามารถให้เงินของเราทำงานได้จริงนะ แล้วก็ประกอบกับการมาทำช่องของผมเนาะ ก็คือแบ่งปันความรู้ที่ผมมีนะ เล็กๆน้อยๆนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังศึกษาด้านนี้อยู่เหมือนๆกันนะ รวมถึงลงทุนไปพร้อมๆกันนะทุกคน บางคนอาจจะมองว่าเออผมอาจจะไม่ได้กำไรสูงสุดเหมือนคนอื่นๆนะฮะ อันนี้ อันนี้ยอมรับเลยนะฮะว่าไม่ได้กำไรสูงสุดนะ แต่การลงทุนของผมเนี่ยผมไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แข่งกับตัวเองนะทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้แข่งตัวเลขกับคนอื่นเนาะ ผมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนธรรมดามากๆนะฮะ เงินทุนก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ เป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่ลงทุนได้นะ แล้วก็ทำกำไรได้จริงในตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็มองภาพระยะยาวด้วยนะ ไม่ได้แบบเทรดรายวันนะ อันนี้ อันนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ ก็ ก็ฝากไว้ละกันนะ แต่สำหรับคนที่ดูมานานแล้วนะ ก็น่าจะเข้าใจสไตล์การลงทุนของผมแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าดูผลตอบแทนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้นะฮะ ก็คือผลเป็นภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะสังเกตว่าพอร์ตของผมเนี่ยลงหนักมากนะ ก็คือลงหนักตามพวกดัชนีเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี หรือว่า NASDAQ นะ การหนักไปทางหุ้น Growth เนี่ย พอเวลามันลงนะฮะทุกคน ตอนเดือน ตอนเดือนไหนเนี่ย ตอนเดือนกุมภาเนี่ย peak ไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วก็ตอนเดือนเมษาเนี่ยทุกคนลงมาเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เนี่ยทุกคนมันคือความเสี่ยงที่เราจะต้องรับจริงๆนะ ถ้าเราหนัก tech นะฮะ กำไรหายไปโอ้โห เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะ และหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราอดทนถือผ่านวิกฤตไปได้นะ เนี่ยสุดท้ายมันก็กลับมาฮะทุกคนเนี่ยบวกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นใจชื้นแล้ว และมันก็ยังคงไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อนะฮะ เนี่ย หลังจากที่ทำจุดต่ำสุดแล้วนะฮะทุกคน ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะเข้าที่สวยมากเลยนะฮะ ในวิกฤตมีโอกาสให้คนกล้าเสมอนะทุกคนเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นหุ้นไปต่อ ไปต่อ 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 ไปต่อใช่ไหมฮะ แล้วก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกาใช่ไหมฮะ ลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากพอร์ตผมที่บวกมาประมาณ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะ ลงมาอีกแล้วนะฮะ ลงมา ลงมาเหลือประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนี่ย ลงมาเหลือเนี่ย หกสิบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ จาก ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ แต่ถ้าเราผ่านเมษามาได้แล้วเนี่ย โอ้โห แค่พฤศจิกาจิ๊บจิ๊บมากเลยนะฮะ สำหรับ สำหรับผมนะฮะ แต่บางคนที่ เอ่อ รับความเสี่ยงได้อาจจะไม่ได้เท่ากันนะฮะ ก็อาจจะตกใจได้นะครับ แล้วคิดว่าเออตลาดน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เนี่ยนะ เมษาเนี่ยคือหนักสุดของปีนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆทะยาน ทะยาน ทะยานกลับมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าทำผลงานได้ก็ค่อนข้างพอใจนะฮะ แต่ก็ยังมีจุดบางจุดที่อาจจะต้องมาคิดกับตัวเองนะฮะ ว่าพอร์ตเราเสี่ยงเกินไปไหมนะฮะ หรือว่าเราควรจะหาวิธีในการ balance พอร์ตให้ลดความเสี่ยงลงมากกว่านี้นิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นแผนของปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ สองตัวที่เหลือนั้นน่ะจะเอาหุ้นตัวไหนเข้ามานะ อันนี้ก็เป็นการบ้านสำหรับผมเหมือนกันนะฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะนะฮะ ภาพรวมของพอร์ตเป็นยังไงบ้างนะฮะ ลงหนักเหมือนกันไหมนะฮะ หรือว่าขึ้นรถไฟเหาะไม่ต่างกันกับผมฮะ ก็ลองแชร์กันมาได้นะฮะ ให้ดู asset allocation นิดนึงฮะทุกคนเนี่ย ก็จะหนักเทคโนโลยีนะฮะ ถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มี healthcare ประมาณเกือบๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งแต่ละภาคส่วนนะก็บวกได้ค่อนข้างดีนะทุกคน อย่างเทคโนโลยีเนี่ยบวกไป หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Communication Service บวก สามสิบห้า นะฮะ Healthcare บวก สิบเจ็ด นะฮะ Industrial บวก สิบห้า นะฮะ Financial เนี่ยติดลบไป หก นะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเครับได้นะครับ แล้วก็มาดูเป้าหมายของผมนะ ที่เคยทำคลิปไว้ใน สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะ ว่าเป้าหมายของเราก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะฮะ ตอนนี้มาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แม้ว่าตัวเลขจะไม่ได้เคลื่อนไปแบบรวดเร็วนะฮะ แต่ก็ยังคง on อยู่นะฮะทุกคน เกมนี้ผมก็ยังคง on อยู่ก็ยังคงเดินอยู่นะฮะ แล้วก็สิ่งที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะว่าตอนนี้เนี่ยขาดทุนค่าเงินพอสมควรนะ เพราะว่าผมเนี่ยเริ่มลงทุนมาตั้งแต่ค่าเงิน สามสิบหก บาทนะฮะ ตอนนี้เนี่ยบาทแข็งมากนะฮะ ลงมาประมาณ สามสิบเอ็ด แล้วนะฮะ ก็ ขาดทุนค่าเงินพอสมควรทุกคน แต่ถ้ามันเป็นเกมระยะยาวนะฮะ ก็ค่อยๆทยอยสะสมกันไปนะฮะ ก็เป้าหมายพอร์ตของผมก็ ก็คือ หนึ่ง ล้านนะฮะ จะถึงให้ได้นะฮะ ภายในปีหน้า หรืออีก สองสาม ปีนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่าล้านแรกเนี่ยถึงยากที่สุดใช่ไหมฮะทุกคน อันนี้จริงเชื่อเลยนะ เพราะว่าผมพยายามเติมเข้าไปเยอะมากเลยนะ แต่ก็นะดอยค่าเงินนะฮะทุกคนมันเป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องเทคอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนแชร์กันให้เห็นนะ กับคลิปรีวิวพอร์ตปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ โดยรวมแล้วตกผลึกอะไรบ้างนะฮะกับพอร์ตในปีนี้นะ อันที่หนึ่งเลยนะครับ การจัดการความเสี่ยงจำเป็นเสมอนะ อันที่สองนะฮะ ข่าวร้ายๆของหุ้นตัวที่เราชอบเนี่ยมีมาตลอดนะ อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมั่นเขาไหมนะฮะ รวมถึง เราจะกอดเขาฝ่าวิกฤตไปได้ไหมนะ ถ้าเราทำได้นะ หุ้นดียังไงก็กลับมาได้ทุกคนนะฮะ ข่าวปั่นนะฮะ ข่าวโจมตีอะไรเหล่านี้มันมีมาตลอดนะฮะ ดังนั้นนะฮะทุกคนอย่ามองว่าหุ้นที่เราเลือกด้วย ความตั้งใจ หุ้นที่เราดูมาแล้วเนี่ย หาก เราอ่อนไหวง่ายต่อข่าวพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เราพลาดโอกาสในการ ได้หุ้นเติบโตหลายๆเด้งได้นะ บางทีเราตกใจตามตลาดเงี้ย เราเทขายไปก่อนนะ เราก็จะเข้าอีกทีก็ไม่ได้ราคานั้นแล้วนะ เหมือนกับผมนะที่ไม่ได้ราคาฮิมนะ ตอน ยี่สิบห้า นะ ไม่แน่ ไม่น่าขายเลยนะ กลับมาเข้าตอน สี่สิบ เนี่ย โอ้โห ก็ดอยไปเรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ที่ทำให้ได้เรียนรู้เนาะ ไม่เรียนรู้ก็ไม่เติบโตนะฮะ ต้องลงสนามจริงนะ มันถึงจะรู้นะครับ จะสิ้นปีแล้วนะฮะ ฝาก ทุกคนนะฮะ ขออวยพรปีใหม่นะฮะ ขอให้ทุกคนนะฮะ เที่ยวในวันหยุดอย่างมีความสุขนะฮะทุกคน แล้วก็ปีหน้านะฮะ เรามาลงทุนด้วยกันใหม่นะครับ อยากเห็นอะไรในปี สองพันยี่สิบหก นะ หรือว่าอยากให้รีวิวหุ้นตัวไหนก็ยังคงแนะนำมาได้เหมือนเดิมนะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ